สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านหนังสืออ่านให้แม่ฟังนะคะ เล่มสอง หนังสือดีมากค่ะ เชิญรับชมเลยค่ะ มาฝึกอ่านด้วยกันนะคะ บทที่หนึ่ง บทที่หนึ่ง สระอือ มออือมือ สะกดว่ามออือมือ มออือ มือ มือนะคะ ถอ สระอือ ออ่าง ถออือถือ ถือบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ชออือชื่อไม่เอกชื่อ น้องคนนี้ชื่อนภัส ชออือชื่อไม่เอกชื่อนะคะ ซออือซือไม่เอกซื่อ ซื่อ ซื่อก็ honest ซื่อเด็กๆคนนี้ใส่ซื่อวิ่งตาม อาจจะเป็นคุณแม่ ซออือซือไม่ถูซื้อ go to the market and buy something ไปซื้อนะคะ ซื้อ buy ซื้อ ดออือดือไม่โทดื้อ ในรูปนี้คือ อาจจะเป็นคุณแม่กำลังดุลูกที่ไม่เชื่อฟัง คือดื้อนะคะ กออิงอกิงไม่โทกิ้ง กออือกือ กิ้งกือนะคะ เดี๋ยวสัตว์ สัตว์บางชนิดที่มีขา สัตว์ชนิดหนึ่งที่มีขาเยอะๆนะคะ รออือรือไม่ถูหรือของ หรือของนะคะ ของก็กระจัดกระจายหรือของ หออูหู ออืออือไม่ถูอื้อ หูอื้อ เด็กคนนี้เล่นน้ำ น้ำเข้าหู หูเลยอื้อนะคะ หูอื้อ มออือมือไม่ถูมือ ชอเอาเช้าไม่ถูเช้า มื้อเช้า มื้อเช้าก็แปลว่า อาหารเช้านะคะ breakfast นะคะ คำต่อไปค่ะ ดอ อือ มอดือไม่เอกดือ สะกดว่า ดอ อือ มอดือไม้เอกดื่มนะคะ ยอ อือนอยืน stand ผู้ชายคนนี้กำลังยืนอยู่ เรียกว่า ยืน ปอ อือนอปืน ปืนนะคะ เวลาคุณเล่นสงกรานต์คุณมีปืนฉีดน้ำ ปืน ฟออือนอฟืน ฟออือนอฟืน ฟืนไฟนี่นะคะ ก่อ ก่อฟืน ก่อไฟนะคะ ยออือดอยืด ยืดทำไมเป็นเสื้อ ก็เป็นผ้าที่สามารถจะยืดออกมาได้ ยืดออกมาได้ ยืด ดออือมอดื่มไม้เอกดื่ม ดออือมอดื่มไม้เอกดื่ม ดื่ม ดออือมอดื่มไม้เอกดื่ม ก็ drink water นะคะ แกงจืด กอไองอแกง จออือดอจืด นะคะ แกงจืด ก็เป็นซุป ซุป กลางคืน กอลออางอกลาง คออือนอคืน กลางคืนนะคะ เดี๋ยวเราทวนกันอีกรอบนึง ดื่มสะกดว่าดออือมอดื่มไม้เอกดื่ม ยอยืน ยออือนอยืน ปออือนอปืน ฟออือฟออือนอฟืน ฟอไม่ใช่ฟอนะคะ ฟอฟัน ยออือดอยืด ดออือมอดื่มไม้เอก มีไม้เอกด้วย ดื่ม แกงจืด แกงจืด กลางคืน จบบทที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณ ยออือนอยืน ยืน ปออือนอปืน ปืน ฟออือนอฟืน ฟืน ยออือดอยืด ยืด ดออือมอดื่มไม้เอกดื่ม ดื่ม กอแองอแกง จออือดอจืด แกงจืด ทออือถือ ถือ ซออือซือไม้เอกซื่อ ซื่อ ดออือดือไม้โทดื้อ ดื้อ รออือรือไม้โทรื้อ ขอองอของ รื้อของ มออือมือ ไม้โทมือ ชอเอาชาวไม้โทเช้า มื้อเช้า คำต่อไปนะคะ ถออือถือ take ถอถุง สระอือ ออ่าง T A K E take ถออือถือ ซอ สระอือ ไม้เอก ซื่อ ซออือซื่อไม้เอกซื่อ ซื่อก็คือ faithfully นะคะ faithfully ข้อต่อไป ดอ สระอือ ออ่างดออือดือ ไม่โทดื้อ ดื้อก็คือ stubborn เดี๋ยวดิฉัน ขอ ดูแน่ใจหน่อยเพราะว่าเขียนผิด อ๋อ stubborn S T B B O R N stubborn โอเค stubborn ดื้อนะคะดออือดือไม่โทดื้อ stubborn ต่อไป ลอ อือรือ ไม่โทรื้อ ของ รื้อของ รื้อของออกมานะคะ Demonstrate หรือของค่ะ ต่อไป มื้อเช้า มออือมือไม่ถูก มออือมือก็คือแขนแขนใช่ไหมคะ เติมไม่ถูกก็เป็นมือ มื้อเช้า มื้อเช้าก็คืออาหารเช้าก็คือ breakfast breakfast นะคะ B R E A K F breakfast อาหารเช้าค่ะ